สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ The Athletic นะคะสื่อกีฬาค่ะ ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ยอมจ่ายราคา 60 ล้านยูโรค่ะ ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเรียกร้องสำหรับมานูเอล อูกาเต้นะคะ แล้วก็กำลังที่จะเบี่ยงเบนความสนใจไปมองหาเป้าหมายกองกลางรายอื่นอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็เชื่อกันนะคะว่าอูกาเต้เนี่ยเขาได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเพื่อจะย้ายมาโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งแต่เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน แต่ว่ารายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ เขาก็ได้มาอัปเดตสถานการณ์นะคะว่าตอนนี้ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังที่จะมองตัวเลือกอื่นอยู่ค่ะ ในขณะที่ฝั่งเปแอสเชนะคะก็รู้สึกเฉยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะปิดดีลกันไม่ได้สำเร็จนะคะ เพราะว่ารายงานเนี่ยเขาอ้างมาว่ายังมีอีกหลายสโมสรนะคะที่ให้ความสนใจในตัวมานูเอล อูกาเต้ค่ะ สำหรับฟุตบอลโอลิมปิกเกมรอบรองชนะเลิศระหว่างฝรั่งเศสกับอียิปต์นะคะเจ้าภาพฝรั่งเศสค่ะเกือบที่จะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ เมื่ออียิปต์พลิกขึ้นนำ1-0ก่อนค่ะ ต้องรอจนนาทีที่ 83 นะคะกว่าจะได้ชองฟิลิปมาเตต้าค่ะโขกเซตทีมให้ไปลุ้นต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษนั่นเองค่ะ ก่อนที่อียิปต์นะคะจะเหลือเพียงแค่ 10 คนเป็นจุดเปลี่ยนช่วยให้ฝรั่งเศสเนี่ยยิงเพิ่มได้อีก 2 ประตูจากมาเตต้าในนาทีที่ 99 แล้วก็โอลิเซ่ในนาทีที่ 108 กลับมาแซงชนะไปทั้งหมด 3-1 เข้าไปเจอกับสเปนในนัดชิงชนะเลิศค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และฟุตบอลโอลิมปิกอีกหนึ่งคู่นะคะ ระหว่างโมร็อกโกกับสเปนค่ะ เฟมิโลเปสนะคะโชว์ฟอร์มส่งมาอีกครั้งค่ะ เพื่อตรวจสอบสเปนจากที่ โดนยิงนำก่อนนะคะ มาโดยเฟมินค่ะซัดตีเสมอก่อนที่จะไปจ่ายให้กับคูโซเลสเชสนะคะหยุดยิงประตูชัยก่อนหมดเวลา 5 นาที และในที่สุดค่ะ ก็ชนะไปทั้งหมด 2-1 รอชิงอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ สื่อดังจากสเปนนะคะได้รายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาคว้าตัวจอร์จี้มามาดาชวิลลี่นะคะนายทวารของทางบาเลนเซียค่ะ ซึ่งบาเลนเซียเนี่ยเขาเตรียมพร้อมสำหรับการแยกทางกับมามาดาชวิลลี่นะคะ ด้วยการเซ็นสัญญากับสโตเล ดิมิทรีเยสกี้มาจากลาโยบาเยกาโนในซัมเมอร์นี้ค่ะ ซึ่งมามาดาฟิลี่นะคะเขาก็ได้ทำผลงานที่น่าประทับใจให้กับทีมชาติจอร์เจียนะคะในศึกยูโร 2024 ค่ะ ซึ่งเขาก็ได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลค่ะ ข่าวสุดท้ายค่ะสำนักข่าวเดอะซันนะคะได้เปิดเผยว่าอารอนวานบิสก้าฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกร้องส่วนแบ่งค่าตัวจากต้นสังกัดค่ะทำให้ดีลที่จะย้ายไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยราคา 18 ล้านปอนด์กำลังที่จะเจอกับอุปสรรคนะคะและรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ได้ระบุอีกว่าทางขุนค้อนเนี่ยเขายอมจ่ายค่าตัวตามกำหนด 18 ล้านปอนด์แต่ก็ไม่สามารถให้ค่าเหนื่อย 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ค่ะซึ่งทางด้านวานบิสก้าก็รับว่าอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรับ ทางวานบิสก้าเนี่ยเขาก็รับอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะซึ่งขณะเดียวกันถึงแม้ว่าตัวของวานบิสก้าเนี่ยนะคะเขาจะเปิดกว้างค่ะย้ายร่วมทีมแต่ก็ ไม่ได้อยากที่จะออกจากยูไนเต็ดมากสักเท่าไหร่นะคะถึงที่จะต้องปฏิเสธที่จะลดมูลค่าของตัวเองเพื่อทำแบบนั้นค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่ได้นำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand นะคะวันนี้ต้องไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ